ทำอะไรอีกอะคันเนี้ย
เปลี่ยนคอย เปลี่ยนคอยครับ
แล้วคอยเก่าคืออันไหน
คอยเก่าคืนนี้
เฮ้ย คอยเก่าก็ชุดโหดแล้วนะ มันคือทำไมเป็นสีเนี้ย
มัน มันไม่ เราไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากจากคอยอันนี้หรือว่าจากอย่างอื่นแล้วก็ตัดตัวแปรคือเดินมันเดินสะดุดครับก็เปลี่ยนคอยดีกว่า
มันเดินสะดุดก็เลยเปลี่ยนคอย
ใช่ เราไม่มีไอ้เนี่ยสำรองเรื่องของเรื่องอ่ะแต่เราจะมีแต่แบบเนี้ยเป็นของ standard อะไรเงี้ย
แล้วทำไมมันเป็นสีแดงอะ
อันนี้มันของดีแนน
ดีแนน
ใช่
แล้วมันต่างจากพวกคอย h e l t e c h APR อะไรยังไง
แบรนด์
แบรนด์เท่านั้น
MSD กับ h a l t e c h ต่างกันยังไง
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมก็ถามคุณนี่ไง
ผมว่ามันคือแบรนด์แบรนด์แบรนด์
อ่า
ความชอบสี
อ่า
ลักษณะอะไรแบบนี้ครับ
ผมนึกว่าต่างกันที่แบบว่า เอ้ยไฟแรงใหม่แรงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมผมว่าผมไม่ไม่อาจจะรู้ข้อมูลเชิงลึกๆขนาดนั้น แต่ผมว่าจริงๆมันควรไม่ต้องต่างกันขนาดนั้นครับ
อ่า อ่า
ไม่งั้นจะมีตัวเปรียบเทียบสิถ้าสมมติกอไก่ดีขอไข่
ไอ้อย่างนี้แต่ราคามันต่างกันไหมเหรอ
อ่ะสมมติสมมติถ้ากอไก่ดีขอไข่ ขอไข่ก็จะเหนื่อยสิใช่ไหม
เออ แต่เอาง่ายๆว่าเราเห็นน่ะ มันก็จะสลับกันบางคัน MSD บางคันกับ h e l t e c h อะไรอย่างเงี้ย
ผมผมว่ามันเป็นความชื่นชอบ บางคนถือกระเป๋าหลุย
อ่า
คนหนึ่งถือกุชชี่ ใช่ไหมบางคนถือเฮอร์เมส
เออเออเออ
มันมันเป็นความชอบที่ที่แล้วแต่คนชอบ
อ่า มาดูคันนี้ต่อดีกว่า
ใช่ใช่
สเต็ปเนี้ยคร่าวๆกี่ม้า
อันนี้ทำไว้สามร้อยห้าสิบม้า
สามร้อยห้าสิบม้าในเครื่อง
ที่ boost ศูนย์จุดแปด
เครื่อง M ห้าสอง
ห้าสอง
B ยี่แปด
อ่าอันนี้เครื่องสองพันห้าครับ
อ๋อ B ยี่ห้าด้วย เฮ้ย
เพิ่งซื้อเครื่องมาใส่อะ
เพิ่งซื้อเครื่องมาใส่
ยังไม่ทำอะไรเลยคือไม่แตะเลยไม่ทำเลย
โอ้โหอย่างสุดเลย คันนี้สามร้อยห้าสิบม้า โอ้ยคออย่างใหญ่อะคออย่างใหญ่อะแสดงว่าคันนี้ไม่ได้ทำไส้
เครื่องที่ทำไส้อ่ะ
หรือ
มันเอาลงมันมันเอาลงไปแล้วมันมีปัญหาอยู่นิดนึง แล้วมันกลัวไม่เสร็จวันอาทิตย์เราต้องวิ่ง
อ่า ไม่ทัน
ใช่ซื้อใหม่ใส่ง่ายกว่า ใช่ซื้อใหม่ใส่ไปก่อน
บูท 0.8 ก็ไล่ความร้อนความร้อนอะไรว่ากัน
ใช่ตอนนี้ศูนย์จุดแปด ใช่
อ๋อ แต่ว่าคันนี้จริง ๆ แล้วอ่ะ จะเป็นเครื่องที่ทำไส้ว่างั้นเถอะ
ใช่คันนี้จริงๆเป็นรถที่ทำทั้งหมด
อ่า คันนี้เป็นรถลูกค้าหรือรถร้าน
รถบอส
เฮ้ย รถบอสคือ
พี่นัทรถพี่นัท
แสดงว่าพี่นัทขับปุ๊บแล้วแบบเฮ้ย
ใช่
กุ๊กกิ๊กเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยผมเห็นไปจูนเสร็จแล้วก็คือ ก็เปลี่ยนเครื่องที่ไปจูนอันนั้นออกแล้วก็ใส่เครื่องนี้ถูกปะ
ไม่คันนี้ดิ
อ้าวไอ้เหี้ยเอองง มีหลายคัน <laughs> มีหลายคัน งงงง
คนละคันคนละคัน
โอเคโอเคคันนี้ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบ boost ศูนย์จุดแปด
อืม
แล้ว ย่านติด boost เป็นไงบ้างถ้าที่เทียบกับเครื่อง BM อะ
ผมไม่มีกราฟอ่ะ มันติดไวอ่ะ มันติดตั้งแต่สองสองสามพันรอบสองพันแปดสามพันรอบ
ติดสองพันแปดสามพันรอบแล้วไปหมดที่เท่าไหร่อ่ะคร่าว
ผมจำไม่ได้ ผมไม่ได้ไป dyno ผมคุ้นว่าผมเปิดดูตอนนั้นน่าจะหมดประมาณสัก มันเป็นมันเป็นปกติอะกราฟมันจะเป็นแนวแนวอย่างนี้ใช่ไหมขึ้นไปอย่างนี้ปื๊ดสูงสูงใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปใช่ไหม
ๆอ่ะ อ่ะ อ่ะ
อันเนี้ยมันขึ้นเลยแล้วมันก็ค่อยๆลูดไปอย่างนี้
อ๋อ
คือมันมันไม่ได้สูง
เออ
แต่มันแต่มันกว้าง
แต่มันกว้าง
ใช่
อ๋อคือเซ็ต
แล้วมันก็มาไว
มันเอาง่ายๆคือเซ็ตเทอร์โบเพื่อเอาไว้วิ่งใน track ให้ย่าน power band แม่งกว้างๆอ่า
ผมผมว่ามันอยู่ที่การใช้งานของเรา คือคือโบใหญ่ๆ มันก็ทำมีพฤติกรรมที่มันมี character ของมันนิดนึง
เออ
โบเล็กก็จะมี character ของมันนิดนึง อยู่ที่ว่าเราต้องการอะไรทำอะไรเพื่ออะไร
อ่า เอา
ใช่
แล้วคันเนี้ยเอาไว้ทำอะไร จุดประสงค์ของมัน
เราจนเจ้าของเซียน
เซียน
แค่นั้นไม่มีอะไรเลยใช่
แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
เอาไว้วิ่งวิ่ง track day เท่านั้น
วิ่ง track day ผมว่ามันก็คือรถบ้านอ่ะ จริง ๆแล้วอ่ะ
บ้าน
ใช่
บ้านแถวนี้มันเถื่อนเหมือนกันเนาะ
อ้าวผมถามว่าเนี่ยผมปิดฝากระโปรงคุณก็ไม่รู้แล้วว่ารถทำ
ไหนไหนไหนโอ้โหไม่รู้อะอะไรวะพี่ ไอ้เหี้ยทรงแม่งอย่างโหดเลยโอ้โหอ้าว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 
มันติดล็อกครับผมรถ
อ๋อ ไหนไหนไหนขอถอยมาดูหน่อยสิ
อ่ะเนี่ย อ่ะเนี่ยรถสี่ประตูบ้านบ้านไหมเอารถเหรอ
ไม่เห็นบ้านเลย
มัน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 ซิ่งยังไงอะ
อ่ะมันเตี้ยนะ
รถเขาก็ตีกันหมดไหมคุณเขาจะขับบีเอ็มสูงขนาดนี้นะ
เฮ้ย ผมเห็นคันยกสูงอยู่คันหนึ่งออฟโรดเอาบ้างไหม
ไม่มีต่างกันนั่นแพงเขาบอกยิ่งสูงยิ่งหนาวเนี่ยหน้ามันก็ เป็นรถสี่ประตูบ้านๆนะรถสี่ประตูรถสี่ประตูบ้านๆใช่
ที่นี่มีแต่รถสีฟ้าไป เออ แน่นอนครับล้อเราเป็น Apex อยู่แล้วฮันเน่แล้วเมื่อไหร่ล้อรถคุณเป็น Apex
ไม่มีตังค์ด็อก
เฮ้ย นี่เขา Apex กันหมดแล้วนี่ก็เอเปก
เออ
เอเปก
มีฟอสด้วย
เอเปก
มีฟอสด้วย
อันนั้นก็เอเปก
อันนู้นไม่เป็กดิ
ไม่เป็กเหรอ
หน่วยกออยู่ข้างหน้า
อ๋อ T E T E โอ้โห มันจริงเว้ยเดี๋ยวรอดูใน track day ดีกว่า ว่าฝูงสามหกเนี่ยเขาจะเป็นจั่งใสกันบ้างนะฮะ
ใสมีอยู่ข้างหลังอีกหลายคัน
เฮ้ย มีอยู่ข้างหลังด้วยเหรอเออโอ้ยจีโน่เอาเรื่องจัด
ใช่สามหกแก๊ง สามหกแก๊ง
นี่คุณวิ่งแบบ fast แล้วไม่ได้ที่ออกมาวู้
ผมไม่ได้เป็นคนโบกธงเฉย
โอ้โหจบ จบเลย จบเลย
ผมเน้นเข้าร่วม ไม่เน้นเข้ารอบ แล้วโบกธงดีแม็กพร้อมเปล่าเฮ้
เฮ้ย
ยของชอบอ่ะ
เฮ้ย แต่ถ้าดีแม็กเอาไปลงแล้วแบบกวดสามหกได้นี่ เฮ้ย เป็นภาพที่น่าดูเหมือนกันนะ
คุณ
แล้วเขาจะเซ็ตโบมาทำไมอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเป็นประเด็น
เอาแล้วเอาแล้ว
เป็นประเด็นแล้ว
เราท้ากันเองแล้วล่าสุด
ดีแม็กคุณไปป่ะ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปรถรถพังรถพัง
เฮ้ย
กลัวกลัวกลัว
เขาเรียกว่ายังไม่พร้อม
มันไม่ไม่สามารถวิ่งใน track ได้ แต่ถ้าวิ่งในหญ้าก็เออพอสู้นิดหน่อยเออเออวิ่ง
วิ่งในหญ้าผมไปด้วยดิ ผมชอบอ่ะ
ก็ติดตามดูกันนะฮะใน track day นี่นี่นี่สามหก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 เต็มโอไปหมดเลย
ครับ